ได้กรุณาตั้งชื่อ Carnival KKU เราเป็นภาษาไทยอย่างน่ารักนะครับ เพื่อไม่ให้มันดูน่ากลัวอย่างที่ท่านอธิการบอก ก็คือเริงระบำผีอีสาน นะครับ นอกจากเราจะเห็นการเริงระบำผีอีสานในจังหวัดเลยนะครับเขาเรียกว่าผีขนน้ำผีตาโขน จริงๆอีสานเป็นดินแดนแห่งผี เพราะฉะนั้นผีเราจะขุดผีที่ไหนเอามาเริงระบำหมดเลยครับ และมี2-3ผีที่มหาลัยขอนแก่นได้ประดิษฐ์สร้างทางวัฒนธรรมขึ้นมาใหม่ เพื่อจะเป็นภาพจำก็คือผีประขวด กับผีกับแก้บนางไห ทั้งหมดมีประมาณ600กว่าตนที่จะมาเริงระบำที่เรียกว่า Dance and Troupe ใน KKU Carnival ในวันที่ 26 ครับ
มีการแข่งขันการประกวดผีอะไรของการแข่งขันผีเป้าผีอะไรอย่างเงี้ย มีไหมครับ
ยังครับตอนนี้ยังครับ เดี๋ยวเราจะเก็บให้เรียบครับ ตอนนี้เรามี600กว่าผีนี่ก็เหนื่อยแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวปีหน้าเราจะเป็นพันผีเป้าผีโพง
อาจารย์ครับ ท่านที่การครับ อาจจะถามเครื่อง จำนวนคนที่เข้ามาจำนวนเยอะมากนะครับ
ครับ
เรื่องมาตรการความปลอดภัยตอนนี้นะครับอาจารย์ได้วางแผนด้านไหน
ครับเราก็ได้รับความร่วมมือจาก ทางตำรวจทหารแล้วก็ เทศบาลจังหวัดนะเราก็พยายามที่จะจัดที่จอดรถนะเราโชคดีที่ว่าพื้นที่ในการจัดงานเนี่ยมี นับ เกือบ100 ไร่นะเพราะฉะนั้นก็มีพื้นที่กว้างขวางนะครับก็ไม่ถึงกับเบียดเสียดแออัดนะที่เราห่วงกันว่าเคยมีเหตุการณ์ที่ประเทศเกาหลีก็จะไม่เกิดภาพนั้นนะ ที่จะเป็นปัญหาคือเรื่องจราจรนะเพราะว่าถ้ารถมาเยอะๆนะครับแต่ทุกปีที่ผ่านมาเราก็คิดว่าจัดการได้นะเราก็มีที่จอดรถให้ทั้งด้านนอกและด้านในมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็ทางอาจารย์สมพงษ์ท่านผู้ช่วยอธิการทางด้านรักษาความปลอดภัยเราก็เตรียมความพร้อมครับเราคิดว่าเรามีความพร้อม รองรับพี่น้องประชาชนที่มาชมงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวกและก็เรื่องของความปลอดภัยในทุกด้านครับ